แหมแหมแหมนักรบที่เคลมตัวเองว่าเจ๋งมีทุกอย่างสู้ไทยได้สบาย โอ้ยเนาะ ต้องไปอาศัยไสยศาสตร์แล้วเหรอนะ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยผู้รักชาติทุกท่านนะครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง มีข่าวช่องหนึ่งเนี่ยเอานำเสนอมาว่า มี เขาเรียกอะไรนะ กลุ่มหมอผีเขมร ทำพิธีสาปแช่ง เฮ้ย ถ้าพวกเองเก่งอย่างที่พวกเองเคลมกันนะถ้าพวกเองเจ๋งอย่างที่พวกเองเคลมกันทำไมต้องใช้ วิธีสกปรกต่ำช้าวะฮะ ทำไมต้องใช้วิธีหมอผีวะ ไหนบอกว่าประเทศเองเจริญแล้วไง มันเจริญยังไงเนี่ย ฮะไหนบอกว่าเจริญกว่าไทยมีทุกอย่าง มันเจริญยังไงวะเนี่ย ฮะ วิธี โอ้โหกูไม่แปลกใจเลยที่มีผู้นำที่รบใต้กระโปรงอ่ะกูก็ เชื่อแล้วกูเห็นแล้วก็กูเข้าใจแล้ว ว่าประชาชนถึงเป็นเหมือนผู้นำนะ รู้ว่าสู้ไทยไม่ได้สักอย่างก็ใช้วิธีสกปรกสาปแช่ง ระวังนะ ไอ้คำสาปแช่งอ่ะมันจะย้อนกลับไปหาพวกเองนะ ไทยก็ไม่ทำอย่างนั้นหรอก ประเทศไทยก็ไม่คิดทำวิธีสกปรกหรอก รบเขาก็รบด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีรบด้วยกำลังรบด้วยสมอง เขาไม่ได้รบด้วยโซเชียล ฝั่งเองนะ่ะผู้นำฝั่งเองโอ้ยเคลมทุกอย่างมโนทำคลิปกันใหญ่โตเครื่องบินรบ แหม AI ปลอมๆมันก็ยังจะกล้าเอามาเคลมเอามา ลงนะกูก็งงเหมือนกัน เองคิดว่าคนทั้งโลกกินหญ้าหรือไงเขามองออกเขามานั่งขำพวกเอง ขายของปลอม ต่อให้จะบอกให้นะ เลือดชาติทหารไทยเนี่ย เลือดทหารไทยนะเว้ย ต่อให้พวกเองเนี่ยมียุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่าไทยนะ ต่อให้พวกเองมีจริงๆนะ ไอ้ภาพที่พวกเองเอามาลงอ่ะ หวังข่มขู่ขวัญของทหารไทยนะมันไม่ได้ผลหรอก ไทยมันเลือดนักสู้ตั้งแต่สมัยสยามแล้วไทยมันเลือดนักสู้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เองหัดไปดูมั่งนะ หนังโบราณคดีอ่ะ พุทธประวัติไม่ใช่พุทธประวัติประวัติศาสตร์ไทยอ่ะนักรบไทยสมัยนะสมัยสงครามเนี่ยก่อนจะเป็นไทยเองดูนะ ทหารไทยมีไม่กี่หมื่นคนก็ยังสู้หลักแสนหลักล้าน ไทย เขาเสียเลือดเสียเนื้อได้เว้ยบอกให้ทหารไทยยอมตายเพื่อแผ่นดิน แล้วทหารพวกเองยอมตายหรือยัง ก่อนที่จะมาสู้ไทยเนี่ย ข้าไม่เห็นเลยว่าผู้นำเองจะ สนใจทหารฝั่งเองเลย อดอยากอยู่กลางป่าเนี่ย มาม่าห่อเดียวกินทั้งกองร้อยอ่ะ ฮะ แล้วพวกเองไอ้ปากแจ๋วๆปากเก่งๆออกมาด่าไทยเนี่ย พวกเองเนี่ย ไม่เคยได้รับการปลูกฝังสอนให้รู้จักสามัคคีรู้จักรักคนในประเทศตัวเองมั่งเหรอวะ ไม่น่าจะมีนะมาดูไปแล้ว น่าจะปลูกฝังแต่เรื่องเกมโกงที่จะเอาเปรียบคนอื่นที่จะหักหลังคนอื่นตลอดเวลาละมั่งกูว่านะ เพราะอะไรถ้าพวกเองมีจิตสำนึกที่จะเห็น มี จิตที่คิดถึงคนอื่นบ้างอ่ะพวกเองคงไม่ออกมาปากแจ๋วหรอก ทั้งที่รู้ว่าคนที่อยู่ริมรั้วชายแดนของตัวเองนะต้องตกระกำลำบากจากคำพูดของพวกเองมากแค่ไหนจากคำ ตัดสินใจของผู้นำพวกเองมากแค่ไหนทหารต้องอดอยากตรากตรำ ทุกข์ทรมานอยู่กลางป่ากลางเขาขาดการติดต่อ เสบียงก็ไม่มีให้กินน้ำต้องไปตักน้ำขัง เองไม่ดูฝั่งไทยมั่งนะ เองเอาฝั่งไทยตัวอย่างฝั่งไทยไปใช้บ้างก็ได้ เผื่อมันจะไปหล่อเลี้ยงจิตใจพวกเองให้รู้สึก รักคนในชาติเดียวกันบ้างนะ ไทยเนี่ย แค่มีข่าวแค่เนี้ยเองดูเขาแห่กันแห่แหน ขนเสบียงขนอะไรไปบำรุงทหารเขาโดยไม่ขาด พวกเองก็เห็นมีแต่โซเชียลกลุ่มพวก ทำโซเชียลหรือกลุ่มคน อินฟลูเอนเซอร์ ที่ไปทำเอาหน้าเอาสื่อ แป๊บเดียวหมดแล้วตอนเนี้ยมาม่าห่อเดียวแล้ว ตักน้ำร่องควายเดินกินกัน พวกเองอาจจะมีเงิน อาจจะไม่ต้องเดือดร้อน แต่ปัญหาคือไปตกอยู่กับกลุ่มคนที่เขาอยู่ริมรั้วชายแดนต้องทำมาหากินอยู่ชายแดนคนป่วยคนไข้ที่เขาต้องมารักษาในฝั่งประเทศเพราะว่าประเทศเองยังไม่เจริญจริงๆโรงพยาบาลเครื่องมือยังไม่ มาตรฐานพอเองต้องกล้ายอมรับตรงนี้ ไอ้ที่ข้าออกมาพูดไม่ได้ว่ากลัวพวกเอง ข้าสงสารว่ะนี่ขนาดไม่ใช่คนในประเทศของข้านะเว้ยข้าเห็น ทหารต้องอดอยากอยู่กลางป่าข้าเห็นคนที่เขาต้องทำมาหากินนั่งร้องห่มร้องไห้ไม่มีเงินทองข้าเห็นคลิปคนเขมรที่ต้องอพยพจากไทยไปกลับไปอยู่ฝั่งประเทศ ที่รัฐบาลบอกจะออกมารับผิดชอบ ดูแล แต่ปล่อยลอยแพกันทุกคน ข้าเห็นแล้วข้าก็น่าสงสารเพราะอะไรว่าข้าเป็นคนไทยไง คนไทยมันจะเป็นกันอย่างนี้ พอเห็นคนตกทุกข์ได้ยากก็สงสาร พวกเองเชื่อไหม ถ้าพวกเองมีความรู้สึกสำนึกผิดจริงๆหรือสำนึกบุญคุณของคนไทยได้จริงๆนะ เองเชื่อไหมครับคนไทย 80% พร้อมที่จะให้อภัยพวกเอง ดูจากอะไรอ่ะดูจาก ที่พวกเอง ล้ำเส้นมากี่รอบแล้วพวกเองตั้งแต่เข้าพระวิหารเขาก็ยังให้อภัยพวกเองยังเปิดโอกาสให้คนของพวกเองมาทำมาหากินอยู่ฝั่งไทยได้ นี่คือความเป็นไทย เพราะไทยเป็นแบบนี้คนทั้งโลกเขาเห็นว่าไทยเป็นแบบนี้ สยามเมืองยิ้ม สยามใจดีเพราะฉะนั้น เองจะมาเคลมว่าประเทศอื่นจะไปเข้าข้างพวกเองอ่ะ มันไม่มีใครอยากไปเข้าข้างคนที่มัน จ้องจะหักหลังคนอื่นจ้องที่จะไปตีคนอื่นจ้องที่จะไปลุกลานคนอื่นหรอก <coughs> เขาหนีกันหมดแล้วแหละ เพราะผู้นำเองน่ะ ไม่เคยจริงใจกับใครใครจะมาช่วย ผู้นำเองหักหลังคนอื่นเขาไปทั่วประเทศอื่นไปทั่วแต่ไทยไม่เคยทำข้าเชื่อถ้ารบจริงๆอ่ะ ยังมีอีกหลายประเทศที่จะมาช่วยไทย พวกเองอ่ะ ทำไมไม่เอาเวลาเนี้ยไป ทำให้ประเทศตัวเองมันเจริญวะ เอาแต่เคลมว่าคนอันนั้นเป็นของตัวเองเองเคลมทุกอย่าง ประเทศเองอ่ะเองเคลมว่าเจริญเนี่ย ไอ้ที่เห็นว่าเจริญมันเจริญเป็นหย่อมๆเจริญเพราะอะไรเจริญเพราะมีบ่อน เจริญเพราะมีบ่อนเถื่อนเจริญเพราะว่ามีพวกคอลเซ็นเตอร์ไปลงทุนไปทำ ผลประโยชน์ไปไหน ประเทศเองได้เท่าไหร่ มันก็ได้แต่ผู้นำพวกเองเลยที่ได้เงิน เลิกโง่ เลิกดักดาน เลิก กระทุ้งเลิก แหมเลิกอะไรวะผมจะพูดไม่ออกเหมือนกันเห็นความโง่ของพวกเองแล้วมัน เหลือที่จะบรรยายจริงๆผมฝากไว้ด้วยล่ะ แค่ปืนลั่นนัดเดียวนะ ราบ ทหารไทยอ่ะ เขาไม่เก่งในโซเชียลหรอก